สวัสดีค่ะ อยู่กับพี่บุญมีนะคะ วันนี้นะคะ ก็วันนี้ก็กราบขอบพระคุณนะคะ คุณพี่เอกนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีที่ ออเดอร์ผลไม้นะคะ กล้วยหวานๆให้กับ พี่บุญมีนะคะ ได้ทานเป็นมื้อเช้าเลยนะคะ ก็ ขอให้คุณพี่เอกนะคะ และครอบครัวมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองค่ะนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคะพี่เอกจ๋า เอาตะกร้ากล้วยมาให้กินก้อนสิได้นิ่งๆนะคะ <laughs> นี่อาบน้ำด้วยนะคะ ขัดตัว แล้วก็ได้กินกล้วยของคุณพี่เอกนะคะ
เสียงไหมเสียง
ขอบคุณค่าก่อนเร็ว
เสียงไหมเสียง
จ้าก่อนจ้า หวานหวานโอ้ยดีใจนะคะ อาบน้ำสวยๆแล้วก็ได้กินกล้วยด้วยเลยนะคะ นี่ฟินมาก <laughs> กล้วยก็มี คนขัดตัวให้ก็มีนะคะ พี่บุญมีบอกโอ้ยเอาใจสุดๆเลยพี่บุญมีวันนี้พี่โอมมันหมานเด้อวันนี้ ให้พี่โอมมันหมานนะคะ โนนค่ะ นี่ค่ะ กล้วย หนึ่งตะกร้าใหญ่เลยนะคะ วันนี้ โนนทำตาปิบๆไวมากนะคะกินไวพี่บุญมี โอ้วันนี้อาบน้ำอย่างสวยเลย โอ้ ทั้งกินทั้งอาบ อะไรจะขนาดนี้เนาะพี่บุญมีเนาะ คุณพี่เอกก็เมตตาพี่บุญมีตลอดมาเลยนะคะกราบขอบพระคุณนะคะพี่เอกจ๋า บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะนะคะขอให้ เจริญในหน้าที่การงานและทุกๆด้านเลยนะคะมีความสุข นะคะเยอะๆนะคะร่ำรวยความสุขร่ำรวยเงินทองนะคะ สุขทั้งกายสบายทั้งใจทุกสิ่งอย่างเลยค่ะ ไหนหมดยัง
อืมยังได้จืดว่าอยากให้
ฮะ
เราอยู่นี่ผมอยู่แต่กี่จืดยังได้บ่อยากให้
<laughs>
ฝนตกมาเลยเนาะจะจืด
อร่อยจังเลยเนาะโอ้ยฟินมากเลยค่ะนี่ ตาเยิ้มตาหวานเลยเวลากิน เป็นออเดอร์ของเมื่อวานนะคะ รอบเย็นแต่พี่บุญมีขึ้นนอนก่อนนะคะ แล้วก็มาไว้ป้อนเป็นมื้อเช้า นะคะอาบน้ำสวยๆมาทานกล้วยหวานๆของคุณพี่เอกนะคะ <laughs> เหมือนจะไวมากเลยนะคะนนท์ โอ้โหเตะเข้าโก เอา เอาดีๆดีๆหล่นแล้ว ค่ะนะคะ เดี๋ยววันนี้เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะกราบขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ขอบคุณคุณพี่เอกนะคะ เมตตาพี่บุญมีนะคะ คุณยายแล้วก็น้องลำพูนครอบครัวสามสาวตลอดมาค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ